โอเคครับผมมาแล้วรอบนี้อาจจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่าเราใช้ OBS เป็นตัวอัดนะครับผมกล้องก็อาจจะความละเอียดต่ำเพราะว่าเป็นกล้องจากหน้าจอ MacBook Air เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ครับผมแล้วก็ไมค์ใช้เป็นไมค์จากตรงหูฟังแทน ซึ่งคิดว่าอาจจะดีหรืออาจจะไม่ดีหรือจะยังไงก็ลองดูกันไปเผื่อว่ามันจะช่วยให้การเรียนของเราแล้วการสอนของผมมันมีความเข้าใจได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็เป็นมิตร friendly ต่อผู้เรียนได้มากขึ้นนะครับผมวันนี้ครับสิ่งที่เราจะมาคุยกันมาเล่าให้ฟังมานั่งเรียนกันแบบ simple simple ก็คือเป็นในส่วนของ Looker การเรียนในวันนี้ครับแบ่งออกเป็น สอง อย่างก็คือจะเป็น part หนึ่งก็จะเป็น part ทฤษฎี เราก็จะเรียนเหมือนกับวิดีโอก่อนๆหน้าเลย คือเราจะเรียนรู้เรื่องอตัวภาพรวมของมันก่อนว่า Looker เป็นยังไงเนาะแล้วก็ สอง เราจะไปใช้ตัว Looker เนี่ยเป็น part ทฤษฎีเอ้ย part part ลงมือปฏิบัติเออเรียกเป็นภาษาไทยก็งง เป็น part workshop ครับคือต้องลองทำแล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปลองใช้อ่า Looker เนี่ยเราจะสร้าง Database กันก่อนเพื่อเอาไปใช้กับเจ้าตัว Looker ครับผมนี่ก็จะเป็นเนื้อหาคร่าวๆในวันนี้ก็จะได้เห็นข้อดีข้อเสีย ต่างๆของตัว Looker แล้วก็ได้ลองเอาไปปรับใช้กับงานที่ทำอยู่ในปัจจุบันนะครับผมโอเคก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสู่โลกของ Data ที่มันมีอะไรหลากหลายอย่างมากที่จะเอามาลองเล่นกันเอามาลองเล่นกันในตัวของเจ้าตัว Looker เนี่ยเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ใช้สำหรับการทำ Visualization ครับหรือการทำให้เจ้าตัว Data เนี่ยมันมีภาพมันจับต้องได้ขึ้นมาครับผมก็วันนี้ผมอยากจะให้ทุกคนครับมาลองเรียนรู้ไปพร้อมกันจากวิดีโอสไลด์ไม่มีวิดีโอจากสไลด์ที่ผมทำเข้ามาเนาะ Looker คืออะไรครับ Looker นะครับผมเป็นเครื่องมือที่เรียกว่ามีพลังมหาศาลมากคือ powerful อ่า based on cloud ครับผมก็คือข้อมูลทุกอย่างจะเก็บไว้ใน cloud เป็น business intelligence tool ครับผมหรือว่าเป็น BI tool ที่ค่อนข้างจะช่วยเหลือเราได้มากในการทำ Data Analytics คือการทำให้เจ้าตัว Data ที่เรามีนะครับมันเป็นรูปเป็นร่างได้อย่างสวยงามข้อดีของเจ้าตัว Looker ครับก็เริ่มตั้งแต่การที่มันสามารถเชื่อมต่อกับ Data Source ต่างๆ ได้มากมาย เช่นเจ้าตัว Google Sheet Google Cloud เอ่อ Amazon อะไรอย่างเงี้ยมันได้เกือบหมดเลยแต่วันนี้เราจะเล่นกันที่ Google Sheet ก่อน แล้วก็เป็นเจ้าตัวของ Google Database ก็ได้เหมือนกัน สอง ครับผม Explore and Analyze Data ครับผมก็คือ Dive Deep คือเจ้าตัว Looker เนี่ยมันสามารถเข้าไปวิเคราะห์ข้อมูลที่เรามีได้ แล้วก็ไปมองภาพรวมทำให้เราเห็นภาพรวมของเจ้าตัวฐานข้อมูลที่เรามีได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้มันเล็กลงการย่อการฟิลเตอร์ครับการ drop down drill down ลงไปก็สามารถทำได้เหมือนกัน Create Stunning Visualization มันสามารถทำ Visualization สวยๆ ให้เราได้ แบบที่ตัวอื่นเครื่องมือ บี ไอ เครื่องมือ บี ไอ อื่นๆเนี่ยทำได้เหมือนกันครับผมแล้วก็ Share Insight and Collaborate ก็คือเอาไปส่งต่อให้กับเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนร่วมทีมหรือว่าอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันครับผมก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นกัน ทำไมต้องใช้ Looker ผมมีเหตุผลหลากหลายมากมาย แต่ผมก็คัดมาประมาณ สามสี่ อย่างที่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องใช้ Looker ในการ ทำงานเนาะ หนึ่งก็คือ intuitive interface หน้าจอมันง่ายครับ มันใช้ง่าย มันไม่ต้องใช้ coding เลย ไม่ต้องใช้ skill ในด้านภาษา programming ใดๆ ก็คือ Looker สามารถใช้การลากวางก็คือ drag and drop ได้เลยทำให้ข้อมูลมันง่ายครับในการที่จะมองเห็นข้อมูล แล้วก็ทำให้ข้อมูลนั้นสามารถเข้าถึงได้ทุกคนโดยที่แบบไม่ต้องใช้ ภาษา coding อะไรอย่างนี้มันเยอะเกินไป Scalability ครับแล้วก็ and security ก็คือมีความขยายได้แล้วก็ปลอดภัย ก็คือเจ้าตัว Looker เนี่ยมันสามารถยิ่งข้อมูลอะไรเยอะมันก็มันก็ปรับตัวตามข้อมูลของเรา แล้วก็มีความปลอดภัยสูงมากครับในการ เขาเรียกว่าในการที่จะ เข้าถึงถ้าเราแบบเราตั้ง ข้อจำกัดเอาไว้สำหรับการให้ access คนบางคนเนี่ยเออมันก็มีอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้ามันเป็น sensitive information หรือว่าเป็น safety information เนี่ยก็สามารถเลือกได้ มันเหมือนกับ Google Sheet เลยครับ ที่มันสามารถเลือก edit เลือก viewer เลือก commentator อะไรแบบนั้นได้เหมือนกัน Collaboration and sharing ครับผมก็คือเจ้าตัว Looker เนี่ยสามารถแชร์กับคนอื่นได้ ก็ให้คนอื่นเข้ามาร่วมทำกับเราได้ด้วยเหมือนกัน หมายถึงแบบเข้ามาแก้ไขตัว report อะไรของเราแบบนี้ครับผมเขาก็สามารถทำได้ แล้วก็ Mobile Friendly สามารถใช้ได้ใน mobile ด้วย Access your data and dashboard anytime anywhere from any device ครับผมก็คือมันสามารถที่จะเอาไปใช้กับอุปกรณ์อะไรก็ได้ Getting Started with Looker ครับผมก็ องค์ประกอบของมันที่ควรจะต้องรู้เอาไว้เป็นคำศัพท์คร่าวๆแล้วกันเนาะก็เริ่มตั้งแต่คำว่า data ทุกคนน่าจะรู้จักว่า data หมายถึงอะไรนะครับผม data source คืออะไร make it uh, readily available for analysis dimension คืออะไร category that help you segment ครับ and analyze your data. For example, in sales data, region could be dimension. Dimension มันจะเหมือนกับ เขาเรียกว่า ตัวแปรที่เป็นตัว เอ๊ะภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ dimension มันจะเหมือนกับเขาเรียกว่า มันแปลงค่าไม่ได้ครับ เออ มันแปลงค่าเป็นตัวเลขไม่ได้ เป็น ศัพท์ภาษาไทยมันมีอยู่อะศัพท์เทคนิคแต่ผมจำไม่ได้ เออ เอาเป็นว่ามันแปลงค่าไม่ได้ measure measure คือตัวที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เป็นปริมาณ อ๋อ dimension เป็นปริมาณเชิง เป็นคุณภาพได้ไหมเออ measure เป็นเชิง วัดผล <laughs> เออ อะไรแบบนี้ก็น่าจะเข้าใจง่ายกว่าปะ measure มันจะเป็นตัวเลขครับผม quantitative value you want to analyze, for example, total sale เนี่ยครับ อย่างที่ region เป็น dimension ได้ แล้วก็ตัว total sale เนี่ยมันเป็น number ใช่ป่ะ มันก็เป็น measure ได้ or average order value เนี่ยก็เป็นตัว measure ได้ อ่า uh, exploration interactive workspace where you can explore data using filter ครับ visualization and calculation ก็คือคำศัพท์ exploration เนี่ยมันคือความหมายที่ผมเพิ่งเพิ่งบอกไปเมื่อกี้มันคือการ filter คือการทำให้เห็นภาพแล้วก็การคำนวณ dashboard ก็คือเป็น collection of visualization that tell a comprehensive data story ก็คือ dashboard เป็นการรวบรวม report ต่างๆ ที่อยู่ในนี้ครับ เยอะแยะเอามาไว้เป็นที่เดียวกัน โดยสามารถดูพร้อมกันได้ทั้งหมดเลย something like that ครับผม อะไรประมาณนั้น นี่ก็เป็นคำศัพท์คร่าวๆที่เราควรรู้ไว้ Explore อ่า exploring data with Looker ครับ Looker ครับก็ให้อะไรหลายอย่างเรากับเรามากมายอ่ะหน้าตัวตัวผมบัง เดี๋ยวขออนุญาตย้ายแป๊บ อือย้ายมาตรงนี้อ่า ไม่รู้ว่าย้ายได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองไปดูกันอีกที ก็ exploring data with Looker นะครับผมอย่างที่เห็นคือมันจะมี bar chart มี line chart มี pie chart มี scatter plot map ครับผม bar chart ก็เอาไว้ดูว่า data category นั้นๆนะครับ มันเปรียบเทียบกันได้มากน้อยขนาดไหน line chart ก็จะเป็นเส้นครับ เอาไว้ดู track trend ที่มันแบบใช้ระยะเวลานานๆ เพื่อจะได้ดูแล้วก็เห็นได้อย่างได้ชัด แล้วก็ pie chart ครับผม show relative size of different part of a whole ก็คือเป็นแบบดูความสัมพันธ์ระหว่าง sizing ของตัวแปร หรือค่าที่เรากำลังวัด สอง อย่าง แล้วก็ scatter plot identify relationship between two variable scatter plot เนี่ยเหมาะสำหรับข้อมูลที่มีปริมาณมหาศาล โดยเราจะดูความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรทั้ง สอง ตัวนั้นครับในการ identify ว่าตัว relation ความสัมพันธ์ระหว่าง สอง ตัวแปรนั้นอ่ะมัน ไปในทางเดียวกัน ทางที่ทางตรงข้ามกันหรือว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรแบบนี้ แล้วก็ maps ครับผมจะเป็นการ visualize geographic ก็คือเอาไว้ดูว่าตัว geographic เนี่ยมัน มันไปทางไหน มันมีแนวโน้มว่าจะไปยังไง อะไรยังไง จังหวัดอะไร เมืองอะไร อะไรแบบนี้ครับผม แล้วก็ real world example of Looker ที่เราใช้กันนะครับผมก็อย่าง retail อย่างผมมาทำงาน retail มาก่อน ผมใช้ข้อมูลที่อยู่ใน retail มา analyze customer behavior ได้ track inventory level ได้ แล้วก็ optimize marketing campaign อะไรแบบนี้เราใช้เจ้าตัว Looker ในการดู visualize ต่างๆ ได้ครับผม แล้วก็อุตสาหกรรม healthcare ครับผมเป็นอุตสาหกรรมดูแลสุขภาพก็เป็นการ monitor ครับ patient health trend ก็คือดูว่าเทรนสุขภาพของผู้ป่วยของเราเนี่ยเป็นยังไง identify at risk patient ดูว่าผู้ป่วยของเราครับมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคอะไรหลังจากนี้ไหม แล้วก็ improve treatment outcome ก็ดูว่าผลการรักษาเนี่ยมันดีขึ้นหรือเปล่าจากการที่เราเอาข้อมูลไป analysis อย่างนี้ครับผม แล้วก็ในด้านอุตสาหกรรมของด้านการเงินเหมือนกันก็ track financial performance identify anomaly ครับผมเวลาเจอข้อมูลที่มันผิดพลาดอะไรแบบเนี้ยสมมุติว่าเราเก็บข้อมูลเป็นตัวเลข แต่เราได้ข้อมูลที่เป็น ตัวอักษรมาเนี่ย dashboard เราจะพังเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ข้อมูลชุดเดียวกันเออแล้วก็ and make informed investment decision ก็จากข้อมูลที่เรามีเราเอาไป visualize ให้มันเห็นภาพขึ้น ข้อมูลที่มันเห็นภาพนะครับมันก็จะสามารถทำให้เกิดการตัดสินใจในการ ลงทุนอะไรสักอย่างได้ง่ายมากขึ้นเออ อะไรประมาณนั้น แล้วก็ the future of data visualization with Looker นะครับผม Looker เนี่ยจะน่าจะยังอยู่ไปนานตามความคิดผมนะ เพราะมันมีฟีเจอร์ต่างๆที่พัฒนามากมาย และอย่างมันเป็น house มันเป็นแบบ outsource อ่ะ มันเป็นแบบ open source ไม่ใช่ outsource มันเป็น open source ที่ เปิดให้นักพัฒนาทุกคนเข้ามาพัฒนาด้วยกันเรื่อยๆ แล้วก็เป็นของทาง Google ด้วย มันมีฟีเจอร์ต่างๆที่น่าสนใจมากๆครับ โดยที่เขามีแบบ Machine Learning เข้ามาเกี่ยวข้อง มี Natural Language Processing เนี่ยครับ ก็คือสามารถถามตอบเหมือน เอ ไอ ได้เลย แล้วก็ Embed Analytics ได้ ตัว Analytics ก็มีการพัฒนาอยู่ไปเรื่อยๆ เออ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะพัฒนาต่อไปต่อไปเรื่อยๆ เออ โดยสรุปครับผมตัว Looker เนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากกว่าการที่เป็นแบบ Visualization tool อีกครับ เพราะมันเป็นแบบ powerful platform that empower you understand your data คือมันเป็นมากกว่านั้น เพราะว่า หนึ่ง มันง่าย สอง คือมันไม่ต้องใช้ coding อะไร สาม มันแชร์กับทุกอุปกรณ์ทุกคนทุกเวลาอะไรเงี้ยได้หมดเลย แล้วก็มันสามารถทำให้ข้อมูลตรงนี้มันเห็นภาพ แล้วก็ไปช่วยในการตัดสินใจในด้านของการทำธุรกิจในด้านของการทำเรื่องราวต่างๆ อะไรที่มันต้องอาศัยแบบตัว Data เป็นหลักแบบนี้ครับผม ก็เจ้าตัวนี้น่าจะมีประโยชน์มากๆ ก็ Data is power ครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดี Uh, curiosity is key ครับผม ถามคำถาม experiment and explore your data uncover hidden insight ครับผม แล้วก็ storytelling matter Data มันสำคัญครับ แต่ถ้าเราทำให้เจ้าตัว Data เนี่ยมันสามารถเห็นภาพได้อะไรแบบเนี้ย Data มันจะยิ่งเห็นมันมันจะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นไปอีก เออ เป็นการ storytelling คือเป็นการเล่าเรื่องราวของเจ้าตัวข้อมูลเนี่ยว่ามันมีที่มายังไงเนาะ แล้วก็ present your data finding in a compelling way that resonate with your audience ก็ไม่ต้องแปลเพราะว่ามันแปลอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว นี่ก็จะเป็นข้อสรุปต่างๆของเจ้าตัว Looker ครับผม เดี๋ยวเราจะไปลองทำด้วยกันว่า Looker เนี่ยมันมีข้อมูลอะไรยังไงเนาะ เดี๋ยวเราเข้า sheet new เหมือนเดิมเลย sheet new เพราะเราจะสร้าง database ขึ้นมาสักหนึ่งอัน เป็นข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนครับ เป็นนักเรียน A ผมจะเขียนว่า school S C H O O school หนึ่ง school หนึ่งครับ ต้องการเก็บข้อมูลนักเรียนเนาะ ก็ name r age อะไร student code รหัสนักเรียนมีอะไรอีกนะ major เราเรียน major ตั้งแต่นักเรียนละเออเลือก major เอาตรงนี้ไม่เปลี่ยน S C H โรงเรียน school number one เปลี่ยนฟอนต์ปึ๊บให้มันใหญ่ขึ้นสักหน่อยปึ๊บโอเค name student major student code ย้ายมาไว้นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่านักเรียนสิบคนนะครับผมแล้วก็อ่า score let's say ว่าเป็น score นะครับ score test score แล้วกัน name A ง่ายๆเลย B C D E F G H I J K หน้าจอมันไม่ชัด เดี๋ยวเอาอันนี้ออก เอาเส้นตารางออก ตัวหนังสือชิดซ้ายทั้งหมด เออ age สิบห้า สิบห้า สิบสี่ สิบเจ็ด สิบหก สิบหก สิบแปด สิบสอง สิบสาม สิบสาม นักเรียนมี สิบ คน major major math อ่า math sci sci Eng อ่า นอนเลเซว่าโรงเรียนเรามีแค่ math sci Eng แล้วกัน C I Eng อ่า Eng อีก math แล้วก็ sci อ่า test score เต็ม สิบ ครับ ตอนนี้ได้ เก้า เก้า หก ห้า ห้า เจ็ด หก สอง สาม หนึ่ง แล้วก็ สี่ โอเค และตอนนี้เราได้ตัว Database คร่าวๆมาแล้วว่า นักเรียนมี student code อะไรครับ ชื่อว่าอะไร แต่ละคนอายุเท่าไหร่ เรียน major อะไร แล้วก็มีคะแนนตัว test score เนี่ยเท่าไหร่ ก็คือคะแนน let's say เรามีการสอบแบบสอบแบบสอบส่วนกลางเอออะไรแบบนั้นเดี๋ยวผมทำให้มันเห็นตารางได้ง่ายมากขึ้นปุ๊บ อันนี้คือนานแล้ว โอ้ยหนอ โอ้ยหนออ่ะ Poppins ปึ๊บ แล้วเราก็ทำให้มันเป็นอ่าอย่างนี้ โอเค เพื่อความชัดเจนมากขึ้น เติมสีให้ด้วย อ่ะ เราได้ Database คร่าวๆแล้ว แบบง่ายๆ อึ๊บอึ๊บจอใหญ่ขึ้นไหมอ่าหยัดใหญ่ปึ๊บ อ่า ทุกคนได้ Database เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือทำมาลองทำเมื่อกี้เลย ทีนี้ครับเราจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปเชื่อมกับเจ้าตัวที่เรียกว่า Looker เนาะ Looker น่าจะมีอยู่ในนี้ เดี๋ยวลองหาก่อน อ่า ไม่มีครับ เราจะลองพิมพ์ไปเลยว่า Looker เราจะเจอครับ Looker Studio นี่เลยครับ กดเข้าไปเลย Looker Data Science <laughs> เรียบร้อย เราก็จะสร้างรายงานขึ้นมาครับผม ก็ประเทศประเทศไทย ตัวนี้ผมไม่เคยใช้ใน username นี้เลย ไทย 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 อาจจะช้าหน่อยนะครับตรงนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ ไทยอยู่ไหนล่ะครับ ยกเลิกได้ไหมไม่ได้ บังคับ ไทย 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 แล้วจะแล้วปุ๊บ ไม่มีบริษัท เอ้า ทำไมนะ อ๋อ นี่ไง ขอโทษ เอาก็ยังต้องใส่ แปลกแปลกแปลกอะไรครับเนี่ย นะครับ สักครู่นะ ไทย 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 บริษัท A ยอมรับ ได้เลยเหรอ ไม่ใช่ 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 ทำต่อ เรียบร้อย แค่เนี้ย อ่า ทีนี้ครับผม อย่างที่เห็นกันดี ตอนที่เราเริ่มข้อมูลครับ เป็นการเพิ่มข้อมูลขึ้นมาเป็นอย่างแรกเนาะ มันก็จะถามว่าจะให้เราเชื่อมข้อมูลกับตรงไหน เชื่อมต่อกับ Looker เชื่อมต่อกับ Google อ่า Google Analytics Google Ads Google Sheet เมื่อกี้เราทำข้อมูลใน Google Sheet ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็จะเอาข้อมูลจาก Google Sheet อะมาต่อกับเจ้าตัว Looker เนาะ เราก็จะเข้าไปที่ Google Sheet ให้สิทธิ์ด้วย เพราะว่ามันขออนุญาต พอเราเข้าไป พอเห็นปุ๊บ เราก็จะเห็น อ่า สคูลหนึ่ง ชีตหนึ่งก็คือตัวคอลัมน์ที่หนึ่งด้านล่างครับผม ไอตัวแท็บด้านล่าง เออ เพราะว่าผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อเนาะ เราก็จะเพิ่มเข้าไป ใช้แถวแรกเป็นส่วนหัว ส่วนคอลัมน์ไม่ต้องสำคัญ เออ ติ๊กไปด้วย คุณกำลังจะเพิ่มข้อมูลนี้ ใช่ครับ เพิ่มเลย ยืนยัน ทีนี้เราก็ได้ข้อมูลมาแล้ว ตอนนี้ข้อมูลอยู่ในนี้เรียบร้อย เราก็จะเขียนว่า school หนึ่ง dashboard อ่า นี่คือชื่อตัว dashboard นะครับ ตัวนี้ยังงงอยู่ไม่รู้จักคืออะไร เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ เราจะมาดูข้อมูลกันก่อนครับว่าเจ้าตัว Looker เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ด้านบนครับก็จะคล้ายกับตัว Google Sheet Google Doc ที่เราใช้กันเลยเนาะ ไฟล์ แก้ไข ดู แทรก หน้า จัดเรียง แหล่งข้อมูล ความช่วยเหลืออะไรแบบนี้ก็สามารถ support ได้ อันนี้ย้อนกลับ cursor ซูม เพิ่มหน้า เพิ่มหน้าเจ้าตัว dashboard นะครับ เพิ่มหน้าถ้าเกิดว่า dashboard มันเล็กเกินไป เพิ่มข้อมูลก็เอาไว้ใช้สำหรับการที่เวลาเรามีฐานข้อมูลเพิ่มขึ้นเนี่ย เราก็กดตรงนี้เพื่อเพิ่มฐานข้อมูลได้ เพิ่มแผนภูมิก็เพิ่มกราฟ เพิ่มอะไรเงี้ยต่างๆ เพิ่ม component ต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นตัว gauge matrix funnel radar chart อันนี้ไว้ลองใช้กันทีหลัง เพิ่มตัวควบคุมครับ ไม่ว่าจะเป็นการ drop down การ checklist การหาช่องแท็บ search ช่องแท็บเลื่อน ช่องทำเครื่องหมาย ช่วงของวันที่ปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยสามารถใส่ตรงนี้ได้ ตรงนี้เป็นการใส่ ยู อาร์ แอล ที่เกี่ยวข้อง ถ้าเราอยากจะใส่ ยู อาร์ แอล เข้าไป เพิ่มรูปภาพเข้าไปได้ครับผม เพิ่มข้อความ เพิ่มเส้น เพิ่มรูปร่าง อะไรอย่างนี้เข้ามา ธีมและ layout ก็มันมีชุดให้อยู่แล้ว ถ้าเราอยากจะใช้เราก็เลือกได้ครับผม อะไรประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูทางฝั่งทางขวามือกันบ้าง คือฝั่งข้อมูล ข้อมูลครับ school sheet หนึ่งก็คือที่เราเพิ่ง import เข้ามาเมื่อกี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ import ก็ต้อง import เข้ามาก่อน ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นตรงนี้ ชีตหนึ่งตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วย ห้า อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะมีอยู่ด้วยกัน หก คอลัมน์ ก็เริ่มตั้งแต่อายุ major name student code test score อ่า แล้วก็ อ่า record เขา ซึ่งตัวหลังจริงเรามีคือจะมี ห้า อย่าง คือเป็นตัวสีเขียว age ข้อมูลเป็น อ่า numeric เรียบร้อย หรือว่าเป็นตัว number เรียบร้อย major เป็นตัวอักษรครับ name เป็นตัวอักษร แล้วก็ student code เป็นตัว number เรียบร้อย test score เป็น number เรียบร้อย เช็คตรงนี้ก่อนครับว่ามันเป็นตัว ข้อมูลชนิดเดียวกันหรือเปล่าเออถ้าเกิดมันไม่เป็นข้อมูลชนิดเดียวกันเนี่ยเวลาที่มัน visualize ออกมาในเนี้ยมันก็จะไม่ได้ เขาเรียกว่าไงไม่ ไม่แสดงค่าออกมาเออคิดตั้งนานว่ามันแปลว่ายังไงอ่ะทีนี้ครับผม ตอนนี้มันเป็นกระดาษเปล่าๆเราต้องดีไซน์ก่อนใช่ไหมว่า เราอยากเห็น dashboard ของเราเป็นยังไงเราจะลอง ทำตรงนี้เลยฟื้บผมใส่ขึ้นมา นี่เป็นอ่า dashboard อ้าว dash ไม่เอาดีกว่า school one เอสีเริ่มอีกแล้ว โอ้ school one dashboard ครับ อ่าเรียบร้อยเราก็เปลี่ยนให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยให้มันดูดี สามสิบปึ๊บเปลี่ยนฟอนต์เลือกเป็นอ่ะเป็นแบบสบายๆจัดอยู่ตรงกลาง อันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมเส้นพื้นหลังและเส้นขอบต้องการไหมอะไรแบบนั้นอ่ะเลเซว่าเราต้องการสี สบายๆสีเขียว อ่าขอตัวใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงสี่สิบ อึ๊บอ่ะ อึ๊บ อึ๊บ อ่า school one dashboard ตอนนี้เราได้ dashboard อ่า topic ละอ่ะไว้ตรงกลางนิดหน่อยซ้ายมือครับเราอยากเห็นอะไรเราอยากเห็น อ่า จำนวนนักเรียนได้ปะ จำนวนนักเรียน จำนวนนักเรียนครับเราจะต้องมาเพิ่มที่ตัวแผนภูมิครับแล้วก็เลือกเป็นตารางสรุปสถิติเราอยากเห็นจำนวนนักเรียนใช่ไหมเรากดกดเข้าไปตรงนี้ อ่า record เขามันคือจำนวนนักเรียนที่เรามีตอนนี้ในชุดข้อมูลแต่เราอยากเปลี่ยนตรงนี้เราไม่อยากเห็นเราไม่อยากเห็นว่ามันเขียนว่า record เขาใช่ปะเรากดแก้ไข อ่าเดี๋ยวนะแก้ไขตรงนี้ไม่ได้ อึ๊บ อึ๊บอ่าชุดข้อมูลเป็นตรงนี้ถูกแล้ว อ่านี่นี่นี่ฟึบ อึ๊บโอเคเราเปลี่ยนเป็น จำนวนนักเรียน number of student เรียบร้อยเลือกเป็นตัวเลขข้อมูลถูกต้องไหมมีการเปรียบเทียบกับอะไรหรือเปล่าไม่มี เราก็ย้ายตรงกลางโดยการกดไปที่รูปแบบครับแล้วก็ ทศนิยมมีไหมไม่ต้องบอกว่าเป็นจำนวนนักเรียน อ่านี่แมทริกปึ๊บปึ๊บเปลี่ยนฟอนต์ให้เป็นแบบเดียวกันด้วยเป็นแบบนี้ ตัวยังเล็กมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ หกสิบไปเลย number of student ตอนนี้เรามีนักเรียนสิบคนเราอยากให้มันเป็นกรอบเป็นสัดเป็นส่วนเราก็ใส่สีให้มันหน่อย สีพื้นหลังและเส้นขอบก็ปึ๊บอ่ะ ตอนนี้เรามี number of student สิบคนโอเคครับเราอยากรู้ว่านักเรียนมีอายุเฉลี่ยเท่าไหร่ ผมใช้คำว่าเฉลี่ยนะ ทีเนี้ยเฉลี่ยมันก็จะเอามาคิดเป็นเขาแบบปกติไม่ได้แล้วถูกต้องปะเราก็ต้องมาเพิ่มแผนภูมิเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม แต่ว่าค่าสถิติตรงนี้มันต้องเปลี่ยนถูกต้องไหม student ตรงนี้ไม่ใช่ student code เราจะเปลี่ยนเป็น age เราก็ลากตัว age นะครับมาไว้ตรง metric ได้เลย ซึ่ง metric ตรงนี้มันจะข้างหน้ามันจะเขียนว่า sum ซึ่งพอมัน sum มันคือการรวมผลลัพธ์ทั้งหมดของตัว age ตรงนี้ ผลรวมทั้งหมดของอายุของนักเรียนตอนนี้มันคือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แต่เราอยากได้อายุเฉลี่ย เราก็ต้องไปเปลี่ยนตรงนี้ครับ เปลี่ยนเป็นเฉลี่ย ถ้าภาษาอังกฤษก็ average โดยตรงครับผม สิบสี่จุดเก้า ปี เหมือนเดิมเลย เราก็จะเปลี่ยนตรงรูปแบบครับ เหมือนเดิม เลือกเป็น ยี่สิบ เมื่อกี้มันเท่าไหร่อ่ะ สี่สิบแปดป่ะ ไม่รู้แล้วลองขอเปลี่ยนนี้ก่อนปุ๊บ อ่า เลือกไปตรงกลางเหมือนเดิมครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ขอดูนี้ก่อนว่ามันเท่าไหร่ที่เราใส่ไปตอนแรก เลือกเป็น หกสิบ เราก็จะเลือกเป็น หกสิบ เหมือนกันเพื่อความเหมือนกันแล้วก็ให้มันสวยงาม แล้วก็เปลี่ยนสีครับ สีนี้ ได้ไหม โอเค ได้ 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 ได้อยู่แปลว่าได้ age แต่เราอยากจะให้เขารู้ว่ามันไม่ใช่ age เนาะ มันคือ average เราก็อย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้ด้วย average อ่า age ของนักเรียน อ่า ทีนี้เราจะมาเพิ่ม อ่า กราฟดีกว่า เราอยากรู้ว่า อ่า กราฟอะไร เดี๋ยวเราคิดก่อนว่ามันมีกราฟอะไร กราฟ major สัดส่วนของ major เออ ว่าเป็นที่ไหนกันบ้างที่เรียนกัน อ่า เริ่มเพิ่มตรงนี้ให้มันใหญ่ กินพื้นที่ตรงนี้นิดหน่อย โดยที่เราก็แน่นอนครับ ลาก drop drag and drop มาเลย เลือก major เข้ามาครับ แล้วมาเจาะตรง metric เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ทำไมไม่มา อ่า นี่เป็น major โดยที่เลือก metric ก็เป็น major ของกัน อ่า ส่วนใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เลือกเป็น name อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมนะ ทำไมนะ เลือกเป็น name เลือกเป็น name เลือกเป็น name จัดเรียง โอเค major เข้าไปเหมือนเดิม จริงเหรอ ขอดูฐานข้อมูลใหม่ก่อน math สาม Eng สาม Sci สี่ เออ พอๆกันแหละ <laughs> ก็ว่าทำไมมันเป็นแบบ สามสิบสาม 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 นี้กันหมดเลย อ่ะ โอเค งั้นก็เนี่ยครับ อันนี้คือเป็นการใส่ในส่วนของ อ่า แผนภูมิวงกลมครับผมก็เลือกอันนี้ได้ เหมือนมันจะเลือกสีได้ด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เลือกเป็นสีเดียวก็ได้เนี่ย เลือกเป็นความเข้ม เอ่อ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ลำดับพื้นที่ในแผนภูมิวงกลมก็ได้ ค่ามิติของข้อมูลตรงนี้ก็สามารถลองมาดีไซน์ตรงนี้ได้เหมือนกันครับ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ให้มันเป็นเหมือนเหมือนกันก็ได้ อึ๊บ นี่ครับผม ไว้ข้างล่างก็ได้ ข้างบนก็ได้ อะไรแบบนั้น แล้วก็อายุเฉลี่ย test score test score ผมอยากรู้โดยเห็นเป็นภาพ bar chart เราก็สามารถทำได้ครับ ผมว่าผมอยากได้ bar chart ตรงนี้ อยากรู้ว่าคะแนนเฉลี่ยของแต่ละคน คะแนนของแต่ละคนอ่ะ มันอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้าง แต่ว่าผมอยากได้ name เป็นมิติของข้อมูล แล้วก็ test score ครับ เป็น metric ในการวัด โดยที่เอา sum ออกไป มันเพิ่มซ้อนกราฟกันได้นะครับผมก็นักเรียน A เนี่ยได้คะแนนสูงสุดคืออยู่ที่ เก้า คะแนนอยู่กับนักเรียน B แล้วก็นักเรียน F อยู่อันดับ สาม นักเรียน G อยู่ที่อันดับคะแนนได้ หก คะแนนอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถวางได้เหมือนกัน นี่ก็จะเป็น test score แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากใส่หัวข้อให้มันนิดนึงก็เข้าไปที่ตรงรูปแบบครับ แล้วก็ เข้าไปที่รูปแบบแล้วก็เปลี่ยนได้เปลี่ยน ตรง อ๋อตรงไม่ใช่ครับตรงตั้งค่าเปลี่ยนเป็น นี่ test score from each student อะไรแบบนั้นเนี่ยครับก็ได้ละ เปลี่ยนฟอนต์ได้ ไหม ลองดูก่อน เปลี่ยนฟอนต์เป็นตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น เอ๊ะทำไมตรงนี้เปลี่ยนไม่ได้ คำอธิบายเอาไม่ไว้ ถูกแล้วถูกแล้วคำอธิบายก็ เปลี่ยนเป็น อ่ะได้เหมือนกันใหญ่ขึ้นด้วย อันนี้น่าจะใหญ่ไป ใหญ่ไป นี่ครับก็สามารถดูกราฟแบบนี้ได้ visualize เป็นกราฟได้เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นแดชบอร์ดคร่าวๆที่เราสามารถเอาไปเสนอ ใครเพื่อดูแบบภาพรวมของ ชุดข้อมูลชุดนี้ว่าเป็นยังไง อะไรทำนองนั้นได้ครับผมแล้วก็เซว่าถ้าเราอยากได้แบบ แผนภูมิอื่นๆเอ้ยตัวข้อมูลอื่นเนี่ยไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันในวิดีโอหลังๆดีกว่าอันนี้จะเป็นแบบคร่าวๆนะครับผม เอ่อหรือไม่ก็ตัวนี้ เพิ่มแผนภูมิอีกสามารถเพิ่มเป็นกราฟได้แผนภูมิภูมิศาสตร์ได้ถ้าเรามีข้อมูลแบบ latitude longitude เนี่ยเราก็สามารถทำได้นะเนี่ยตรงนี้ครับผมแผนภูมิภูมิศาสตร์ก็สามารถทำได้แผนภูมิแท่งวงกลม Google Map แบบเส้นแบบพื้นที่แบบกระจาย scatter plot ตาราง pivot table ก็ได้สัญลักษณ์หัวข้อย่อยแผนภูมิ tree map อย่างเงี้ยก็ทำได้ Sankey ก็ทำได้มาตรวัดเงี้ยก็ทำได้ waterfall ก็ทำได้ซึ่งมันค่อนข้างที่จะทำได้เยอะเหมือนกันครับผมก็ เอาไว้มาต่อแบบเป็นวิดีโอยาวๆดีกว่าอันนี้เอาทำแบบให้พอเห็นไอเดียได้ว่าเจ้าตัวนี้มันมีอะไรยังไงอันนี้ก็จะเป็นชุดข้อมูลที่เราลองทำมานะครับก็ลองไป ลองเล่นกันได้ ลองไปพิมพ์เองกันได้ ลองไปสร้างฐานข้อมูลแล้วก็ลอง visualize เข้าไปในตัวของ dashboard จาก Looker ก็น่าจะมีประโยชน์ S เนี่ย A C H O L นี่ก็จะเป็นตัว dashboard คร่าวๆ นี่ก็จะเป็นหน้าตาครับ เวลาที่เรา visualize มันเสร็จเนาะก็แบบเห็นคร่าวๆมันก็จะประมาณนี้ก็จะเห็นว่าอ๋อเรามีนักเรียนสิบคน แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราเพิ่มข้อมูลจากมานี้ผมแถมแล้วกันเนาะที่โลกที่สิบเอ็ด J K เอสิบสี่ Major S C I Test Score สิบห้า เซลล์มันทะลุเลยข้อมูลก็จะเปลี่ยน จริงจะมีปุ่มให้แบบอัปเดตด้วยนะ เดี๋ยวนะหยุดการอัปเดตชั่วคราวอัปเดตต่อ refresh สิบ ตรงนี้ต้องเป็นสิบเอ็ด number of student ต้องเป็นสิบเอ็ดเอ้าไม่มา แปลก แปลกแปลกแปลกอึบอึบอึบ my student code ไม่มานะ อ๋อ รู้ละ ลืมกด refresh refresh ข้อมูลครับ เป็นสิบเอ็ด เรียบร้อย เพราะเราใส่ข้อมูลเข้าไป มันจะมีวิดีโอนึงที่ผมคิดว่าผมน่าจะทำเชื่อมระหว่างแอป Sheet เข้ามากับตัวอันเนี้ยตัว Looker แล้วก็ Database ใน Google Sheet ผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่แบบ full steam เอาไว้แบบมีเวลานานๆ แล้วเราจะลองทำด้วยกันนะครับผมก็วันนี้เอาไว้ประมาณนี้คร่าวๆก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาลองกันวิดีโอต่อไปมาลองเรื่องราวต่อไป ก็เดี๋ยวมาเจอกันครับ